สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันไว้ในช่วงบ่ายค่ะพี่น้องของมือวันที่สิบค่ะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตรงกันกับมือวันเด็กพอดีนะคะพี่น้องคะตรงกันกับมือวันเด็กแห่งชาติเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แอดมีแนวทางมาฝากคือเก่าพี่น้องเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะแนวทางของเซียนผาสุขเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับเขาหนึ่งหกค่ะพี่น้องคะหนึ่งหกตรงๆเลยค่ะพี่น้องคะบ่ได้กลับหน้ากลับหลังยากมากมายนะคะพี่น้องคะหนึ่งหกตรงๆค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะเซียนผาสุขแล้วก็มีแนวทางมาฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเซียนผาสุขนี่โอ้แม่นอยู่ค่ะพี่น้องคะรัฐบาลกับเขาเมื่อวานนี้ค่ะโค้งเขาทั้งบนทั้งล่างเขาตัวตรงเลยค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้เฮาเบิ่งอ่าแนวทาง อ่ารัฐบาลไทยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าไอซิลง อ่าอ่าเบิ่งแล้วรวย อ่าคลิปหน้าไอซิลงแนวทางของเซียนผาสุขข้ามโขงให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งในเบิ่งแล้วรวย channel เนาะค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะรัฐบาลไทยของเซียนผาสุขค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมดีค่ะ
สวัสดีครับแอดครับ เป็นยังไงเนาะของบ้านเฮานั่นแอดเอ้ยมันเข่าอยู่ได้แอด
ค่ะอาจารย์
แต่ว่าเลขวิ่งผมปรากฏว่าหลุดหมดหรือจังไหนเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
ค่ะ
ผมเบิ่งก่อนปรากฏว่าเลขวิ่งผมหลุดตัวแอด
โอ้
มันเออที่มันถือถือย้อนผมจับดักทางไว้ซื้อผมดักทางไว้ผมย่านหามันขึ้นแต่เป็นหกกันหน้า
ค่ะ
นี่ก็คือผมอธิบายในต่างแดนเมื่อกี้นี่แหละนอกไกลๆจากจันละ
ค่ะ
พยานหามันขึ้นแต้มผมก็เลยจับเป็นหกไว้ว่าแต่ถ้าหกมาเนี่ยมันสิเป็น มันสิผมเลยเอาเอาสองอยู่ลงแต้มเป็นหนึ่งอะนะ
โอ้มันก็เลยเขา
หาผมขึ้นแต้มสองผมลงแต้ม
ค่ะ
ผมออกมาจากสองหานั่นล่ะที่จริงผมนั่นผมมักสองหาสามหานี่ล่ะหลายเลขนั่น
ค่ะ ค่ะอาจารย์
บัดนี้มันผันมาออกตัวหนึ่งหกตัวที่ผมมันเลขวิ่งมันหลุดวันออกไป
ค่ะ
แต่ว่าเที่ยวนี้นั่นก็สิเป็นเลขวิ่งสองตัวคือเก้าได้เด้อของบ้านเฮาได้
ค่ะ
ของบ้านเราเมื่อกี้นี่มันเข้าเลขกัน เลขหนึ่งหกเนาะแอดเนาะเลขล่างเนาะ
ค่ะ
เออคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดเพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นก็หยิบกระจับเพิ่นก็สิโชคอยู่ดอก อันเที่ยวนี้นั่นบนล่างน้ำกันแอดเด้อเอาวิ่งสองกับสามแอด
วิ่งสองกับสามค่ะ
เป็นเลขตัวเดียวกันเมื่อกี้มันเป็นเลขคนละตัว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะมันเป็นเลขตัวเดียวกันเนี่ยคือว่าถ้ารู้ตัวหนึ่งต้องเหลือตัวหนึ่งในเลขวิ่ง
ค่ะ
เออบานี้จับคู่
ค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามค่ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
สองสาม
สองสามค่ะ
อ่าเลขหกชุดนี่แหละแอด
ค่ะ
เน้นเน้นตัวสองสามกับสองแปดนี่แหละ
สองสามกับสองแปดค่ะ
สามกับสองแปด เดี๋ยวก็ เอาตัวกันจากสองจุดแอฟ
ได้ค่ะ
ตัวกันมีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
กับห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
สองจุดนี่ล่ะวันนี้ก็ผมจะเอาเลขสามตัวจากเอาจากสามจุด
ค่ะ
มีหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปดค่ะ
แปดสองแปด
แปดสองแปดค่ะ
สองห้าแปด
สองห้าแปดค่ะ
นี่แอดเน้นตัวนี้แหละนี่ตัวของผมตัวหนึ่งสองแปดเลยละผมมากหนึ่งสองแปดแห้งอยู่
ค่ะ
นี่แล้วก็ตัวเลข เลขกันสองตัวนี่บนล่างน้ำกันแอดเดอร์จับอันผมเน้นให้สองสามกับสองแปด
ค่ะ
อ่า เน้นสองสามกับสองแปด ตัวนั้นเป็นตัวรองตอนนี้จังไรแล้ววะแต่ก็มีคุณค่าเท่ากันเมื่อนั่นแหละตามทำลายของเพื่อนนั่นที่ผมอันนี้ก็หมายว่าผมชอบกันนะ
เออค่ะอาจารย์คะ
แต่ว่ามีสิทธิ์เบิดสุดตัวนั่นแหละ
ค่ะ
อ่าทั้งเมื่อทั้งมวลตรงนี้เนี่ยทวนมึงดู
จ้าอาจารย์ เอาอันนี้รัฐบาลไทยอาจารย์วิ่งสองกับสามนะคะ
ครับ
วันนี้จับคู่ค่ะอาจารย์คะมีศูนย์สาม
โมเมนต์วิ่งสองกับสามเนี่ยวิ่งสามกับแปด
เจ๊
เออวิ่งสามกับแปดได้
โอ้บางทีเราเขียนผิดกันขอโทษค่ะ วิ่งสามกับแปดค่ะอาจารย์คะ
โมเมนต์มันสิออกไปจังสั้นซะบ่ล่ะแอด
จังแล้วค่ะอาจารย์บางทีเราได้ยินมาวิ่งสองกับสามนี่ค่ะ
สองสามเนี่ยเป็นเลขจับคู่
อืมเหรอคะเอาขอโทษหลายๆเอาวิ่งสามกับแปดนะคะอาจารย์
เออ แปดเป็นเลขตัวเดียวกันนะถ้ารู้ตัวหนึ่งต้องเหลือตัวหนึ่งนะความหมาย
อืม ค่ะค่ะบันนี้
ได้ไหม
จับคู่ค่ะมีศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์แปด หนึ่งสาม
ครับ
หนึ่งแปด สองแปด สองสามค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตัวกันนี่สี่ศูนย์กับห้าแปดนะคะอาจารย์คะ
ครับ
บันนี้สามตัวมีหนึ่งสองแปด แปดสองแปดแล้วก็สองห้าแปดค่ะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับ
บันนี้อาจารย์มัก ส่วนตัวก็สิเป็นสองแปดสองสามหนึ่งสองแปดค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เท่านี้ล่ะก็ในคืองวดเมื่อกี้นี่เนาะก็ย้อนย้อนหลังขึ้นไปนั่นก็ มันก็เข้าแตะเลขวิ่งมาเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
เข้าแน่รุดแน่มากว่าก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มันมีหน้าเพราะว่าโดยมากเลขมันจะเป็น ขึ้นแต้มลงแต้มนี่ล่ะส่วนมากตามทำลายของเพิ่นนั่น
ค่ะ
ก็หนีกันบ่ไก่เด้แอดผมก็จมอยู่ล่ะผมก็อยากให้เจ้าของอยู่เพราะว่าเฮ็ดไว้อยู่นี่คือตัวแอมที่ผมอธิบายไปนะผมเขียนไว้เบิดทุกตัวอยู่ได้ที่มันที่ถ้าหลุดตรงนี้มันจะต้องไปตรงนั้นน่ะเวลาหลุดมันก็ไปโฟอยู่แล้วตัวนั้นแต่ว่ามันบ่สามารถออกไปให้ได้เบิดมันได้นี่ก็หลายแล้วนะแอด
ค่ะอาจารย์คะ
ป้าให้คุณพ่อคุณแม่ปีหน้ามาว่าดอกทุกคนชอบยังชอบศูนย์สามยังเห็นมองก็ให้เพิ่นขึ้นไปในจังน้อยเป็น สามอาจจะขึ้นเป็นสี่หรือลงเป็นสองจังซี่นะ
ค่ะ
เป็นแอมเฉพาะตัวเดียวหันนะนะเฉพาะผู้เงินบ่หลายว่าแต่ถ้าพอผู้เงินน้อยจริงๆก็เอาตามที่ผมเน้นๆนี่ล่ะผมก็ชอบไปจังซี่
จ้ะ
อืมแต่ว่าก็คือว่าจะเข้าอยู่ดอกแอด
ค่ะอาจารย์
วันที่สิบเจ็ดนี่ล่ะ
จ้ะ
หรือสิเป็นยังไงแต่ว่ามันเป็นวันคู่ได้เลยบ่หรือสิกลับมาออกวันที่สิบเอ็ดมาออกสิบหกอีกบอก สิบหกมันเป็นมันออกแล้วได้แล้วเนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์
มันออกก่อนล่วงหน้านะตามปกติมันก็ออกวันพุธแหล้วเนาะแอดเนาะ
<laughs> ค่ะ แม่นค่ะอาจารย์คะ
มันเลื่อนมันเลื่อนฮอดมือมันนั่นฮอดวันที่ออกแต่เก่ามันต้องเป็นวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันเลื่อนมันก็เลยเลื่อนน้ำกันไปเปิดหรือมันสิกลับมาออกตัวนี้ซั่นดอก เราที่ก็ไปสารวะแอดตามทำลายก็ตามนี่แหละแอด
จ้าอาจารย์คะ
อย่างไรก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ของเบิ่งก็ขอให้โชคดีสุขทุกคนสวัสดีครับแอดครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนผาสุข นะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะเซียนผาสุขเราวิ่งสามกับแปดค่ะวิ่งสามกับแปดค่ะจับคู่มีศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สอง แปด สอง สามตัวกันสี่ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สอง แปด แปด สอง แปด สอง ห้า แปดนะคะเซียนผาสุขเราเน้นสอง แปด สอง สามแล้วก็หนึ่ง สอง แปดนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของเซียนผาสุขค่ะในงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเซียนผาสุขเขาหนึ่งหกตรงๆเด้อค่ะพี่น้องคะเขาหนึ่งหกตรงๆเลยค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากเซียนผาสุขนะคะพี่น้องคะแนวทาง รัฐบาลไทยค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนผาสุขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเห็นบ่พี่น้องได้ยินเสียงจรวดขึ้นบ่สงสัยเพิ่น ทหารเพิ่นสิ บินให้อันเด็กน้อยเบิ่งหันไหมค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็มี มีโชว์อยู่ในกองบินเนาะพี่น้องเนาะอืมอยู่ในกองบินของทหารนะคะพี่น้องคะเพิ่นก็สิ เป็นมื้อวันเด็กทุกปีนะพี่น้องเออทหารเพิ่นก็สิโดดร่ม โดดร่มเนาะค่ะแล้วก็ขับเครื่องบิน ให้เด็กน้อยเบิ่งหันนะพี่น้องคะมีกิจกรรมหลายหลายนะคะพี่น้องยันอยู่ในกองบินเพิ่นนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแนวทางของเซียนผาสุขกับมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยากให้เบิ่งรวดติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องคะแล้วก็สิได้ติดตามแนวทางให้นะคะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องคะเอาคลิปนี้นะคะแนวทางของเซียนผาสุขค่ะมีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องและก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พบกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี